เนาะสวัสดีพี่น้องปองไปคือเก่านะครับ สวัสดี อ่า พี่น้องสุขุสุขคนนะครับ ทุกไข่ทุกคณะนะครับไข่รถเกียวนะครับ อ่าหรือว่าจะเป็นคูโบต้ารถต่อรถอูนะครับ อ่า วันนี้ก็อยู่ในป่าในดงคือเก่านะครับ เขาบ่หลายมีแต่ป่าหญ้านะมาเล่มมาเล่มมาเลียคือเพิ่นว่านั่นล่ะ อ่ะเนื้อที่สิบกว่าไร่นะครับลงสามคันคือเก่านะครับ อ่าเจ้าภาพกะ หุงข้าวสองหม้อนะครับไก่สามโต้นะครับ อ่า มีหยังกะ เครื่องนะครับบ่ต่ำก็สิบท่านนะครับ ทีมงานรถเกี่ยวนะครับมื้อนี้ อ่ะลงพื้นที่ อ่าขอนมาแล้วพี่น้องเหลืออีกบ่จักมือกะ อ่า ก็เก็บ อ่ารถนะครับล่างอ่าเก็บของให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปเฮ็ดแนวอื่นต่อ สิบกว่าไร่นะครับจะได้เขาบ่ผู้สิบสอบนี่ อาจจะได้ไร่ละสอบอยู่นะครับ อยู่ในป่าในดงคือเก่านะครับ ลงพื้นที่สามขั้นนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับผมอ่ะ